ชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธนิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรมแต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่พระองค์ทรงสแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต,ต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดีหลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณ,ณประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่นชาโดดห้าร้อยชารุกขธรรมชาดดชาดดว่าด้ต้นไม้โดดเด,ดียย่อมแพ้ลง ในพุทธกาลครั้งหนึ่งได้เกิดเหตุร้าวฉานแตกสัมัคีถึงขั้นกรียุคข,ขึ้นระหว่างหมู่พระญาติของพระพุทธเจา้าเหตุปัจจัยนั้นคือการแย่งน้ําในแม่น้ําโรฮิมีที่พระอานนท์ตักถวายในห้วงเวลาก่อนเสด็จปริมิพานแม่น้ําสําคัญสายนี้เป็นพรมแดนกั้นกลางระหว่างนาครกบิลพัทและเทวทหัฤดูแล้งขานั้นบรรดาลให้สายน้ําเหือดแห้งจนทําการเกษตรไม่ได้ การยื้อแย่งกักกันเอาน้ำเป็นของตนก็เลยเกิดขึ้นตามกำมลสันดาของปุตุชนในแม่น้ำนี้ต้องเป็นของพวกเราเป้าไว้อย่าให้คนฝากโน้นมาตักน้ำไม่เชียวนะความแตกแยกครั้งนี้ต่อมาก็บานปลายกลายเป็นการยกทัพเข้ามาประจันหน้ากันของนครฝ่ายพระพุทธบิดาและนครของพระพุทธมารดา เตือนกันดีๆไม่ได้ผลก็คงไม่แต่สงครามเท่านั้นแหละที่จะใช้ตัดสินได้ว่าใครจะได้เป็นเจ้าของน้ําในแม่น้ําโรหินีความร้อนแรงแห่งอากาศสาตยามนั้นไม่อาดแล้งและร้อนเข้าจิตใจมนุษย์ผู้มากด้วยทิฐิมุ่งแต่จะเอาชนะกันหกฝ่ายโน้มมันกล้ายกทัพมาทั้งฝ่ายเราก็พร้อมจะยกทับไปเหมือนกันนะรู้สึว่าใครจะชนะลองดูลองดู จากนั้นสัญญาณนัดหมายการฆ่าฟันก็พรันประทุขึ้นโดยไม่ได้มีใครเห็นแก่ความสุขของชาวประชาและสมณชีพราหมณ์ทหารทุกคนจงฟังเราสู้ยิบตาอย่าให้แพ้ยังเด็กขาดอย่างไรเสียครับของเราก็ต้องชน,นะ <laughs> <laughs> พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าขณะนั้นประทับอยู่ณนะพระเชตวันมหาวิหาร ทางตะวันตกเฉียงใต้ของสมรภูมิความขัดแย้งนั้นส่งทาบถึงความพินาศอันใกล้จะเกิดขึ้นจากข่ายพระาญาตด้วยความเมตตาทรงห่วงใหญ่พระองค์ทรงสแสดงปาฏิหาริย์ประทับบนเมฆบัลลังเปล่งรศมีสีขาวให้พระญาตทั้งหลายสลดใจแล้วเสด็จลงประทับอย่างพื้นดินฝั่งแม่น้ำตรัสแก่กองทัพทั้งสองมหาบาพิษท,ทั้งหลาย ได้ชื่อว่าเป็นญาติคนสมัครสมานร่วมใจกันเพราะเมื่อเราทั้งหลายยิ่งสามัคคีกันมากเพียงไรโมปัจจามิตรย่อมไม่มีโอกาสทำลายพวกเราได้แม้การก่อนต้นไม้ทั้งหลายยังเคยพ้นอาตภัยรุกรานด้วยการเกี่ยวพันอยู่ใกล้กันจนลมไม่อาจโค่นได้มาแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสอบรมเหล่าพระญาติ ด้วยอัารุกธรรมมชาดกดังนี้ย้อนเวลากลับไปนานหลายกัปณห้่วงหาวดาวดึงอันมีชาวเทพสถิตยอยู่นั้นครั้งที่เท้าเวสวร,รัณที่ทรงอุบัติขึ้นพระองค์แรกต้องไปจุติอสุรเทพที่เท้าสักกเทวราชทรงมีพระบัญชาตั้งให้เป็นเท้าเวสวรัณ์องค์ใหม่ก็อุบัติขึ้นทดแทน จงสำเร็จกิจทุกประการเถิดอสูรเทพเวสวรร์จะสงเคราะห์มวลมนุษย์ข้างล่างด้วยสิ่งใดก็จงสำเร็จเถิดข้าพระองค์อยากเห็นมนุษย์โลกลมเย็นมีพันพึกษายืนต้นเต็มป่าพระเจ้าค่ะเช่นนั้นก็ขอให้ท่านได้ดังประสงค์เถิดเมื่อรับพรจากมหาเทพสักรารแล้ววันหนึ่งเทาเวสวร,ร์ก็ชุมนุมเหล่าเทพบ,บุตรที่ถึงคราวไปจุติ เบื้องบนเห็นชอบกับเราแล้วให้คุ้มครองไม้ใหญ่ในโลกมนุษย์นับเป็นโอกาสดีของท่านแล้วพวกท่านจงพากันลงไปจับจองต้นไม้สิงสถิตยอยู่และคุ้มครองดูแลเป็นวิมานของท่านเถิดภารณาสีกว้างใหญ่มีป่าไม้กว้างขวางนักเมื่อเหล่าเทพบุตรทั้งหลายมองลงไปจากริมวิมานก็เกิดเหตุแยกความคิดต้องตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งขึ้นทางอันปลอดภัยก็คือ เราต้องอยู่กันในป่านอกเมืองนอกจากจะสงบวิเวกดีแล้วยังสถิตอยู่ใกล้ชิดกันอีกด้วยนั่นสินะอยู่ด้วยกันใกล้ๆการเกิดเหตุอะไรจะได้ช่วยเหลือกันได้นะแต่เราไม่คิดอย่างนั้นนะทางอันสะดวกสบายคือที่พวกเราควรจะไปอยู่เราต้องสถิตอยู่ใกล้กับมนุษย์เมื่อมีงานบุญเช่นวงสวงเราจะได้กินเครื่องเส้นบ่อยๆใครอยากสบายอิ่มตลอดปีตลอดชาติก็มาอยู่กับเรานั่นสินะเราจะไปอยู่ในป่ากันทําไม มีแต่ต้นไม้ใบหญ้าเต็มไปหมดแล้วมนุษย์ที่ไหนจะนำของมาเส้นไวายไปให้เราเอาเถิดเอาเถิดแล้วแต่ความชอบแล้วกันใครอยากจะเป็นลูกเทวดาสิงอยู่ในต้นไม้รักษาป่าก็ไปทั้งน้นแต่บอกไว้ก่อนเลยนะต้นไม้ในเมืองมันมีน้อยเกิดเปลี่ยนใจที่หลังอาจจะไม่มีที่อยู่ได้นะเมื่อประตูสวรรค์เปิด เหล่าเทพบุตรที่ถึงวาระจุติใหม่ก็ลอยเลื่อนลงมาจากวิมานอย่างมากมายสู่หิม,มวันตะภูเพื่อเป็นรุกขเทวดาคอยพิทักษ์รักษาป่าไม้เป็นป่าใหญ่อันเต็มไปด้วยไม้ยืนต้นเป็นกลุ่มชิดติดกันเหมือนพี่น้องหรือญาติสนิทร,ร่วมครอบครัวแตกใบให้ความชุ่มชื่นแก่โลกอย่างสมบูรณ์ป่าหิมวันอันอยู่นอกเขตคามแห่งพาราณสีแห่งน,นี้มีเทพรักผู้ทรงธรรมดูแลอยู่ หลักธรรมข้อหนึ่งที่ท่านรักษาไว้เสมอคือการสมานฉันของญาตินิตพี่น้องเอ๋ยพวกเราอย่าได้ทนงตนว่ามีบ้านหลังใหญ่อันแข็งแรงอุดมสมบูรณ์เฉพาะตนโดยไม่หวังพึ่งน้องและพี่คนอื่นอีกแล้วมิได้รักษาน้ำใจกันอันเป็นเหตุให้ห่างเหินมิได้เป็นหนึ่งเดียวอันความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวต้องรู้กืงกล้ำรู้ผิดรู้ให้อภัย และสมานฉันให้ได้เหมือนกิ่งไม้มัดนี้จะมีใครมาหาักทำลายหาได้ไหมเพราะเกาะกันแน่นเป็นก้อนใหญ่แต่หากแตกแยกกันเช่นนี้ไซย่อมมีปัญหาก็มิอาจช่วยตัวเองได้ย่อมพ่ายแพ้ต่อภัยง่ายได้รุกขเทวดาทั้งหลายต่างมีจิตเป็นกุศลล้วนสมานฉันสามัคคีอยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่บำเพ็ญตบะสร้างสมบบารมีกันอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้น <otom> เราอยู่ด้วยกันมากมายอันตรายใดๆเนี่ยก็คงจะกั้มกายได้ยากอย่างนี้ก็ยิ่งมีความสุขหันไปทางไหนก็มีแต่พี่ๆน้องๆกันทั้งน,นั้นส่วนเทวบุตรผู้เลือกทางสบายก็พากันข้ามป่าหินมะพาน <S <s <ad> <d ream> เข้าสู่พาราณสีเขตเมืองซึ่งมีต้นไม้อยู่อัางหางกันเลือกเข้าอาศัยสถิตได้เลยพี่น้องแต่ละต้นอ่ะทิ้งระยะก,กันดีๆละ่ะจะได้ไม่ต้องแย่งเครื่องเส้นกัน เทวบุตรผู้รักความสบายและยังติดยึดต่อลาบสก,การะก็พากันสถิตในต้นไม้บ้างพุ่มไม้บ้างก่อไผ่บ้างตามใจชอบและอยู่กันอย่างอุดมสมบูรณ์ด้วยเครื่องเส้นกราบไหวจากชาวบ้านต่อมาไม่นานอากาศเริ่มผิดปกติสัตว์ป่าพากันหลบลีล้หนีหายใบไม้หดหูลู่ใบชี้ลงพื้นดินเทพารักษุรุทเทวดานในป่าใหญ่ไม่ได้นิ่งนอนใจกับสัญญาณน,นั้น อย่าได้ประมาทพี่น้องเอ๋ยจงแกวงกีมกาะเกี่ยวกันให้แน่นหนาะรอสู้ภัยอันจะมาถึงเธอไม่นานต่อมาภาวะวิปริตก็กลายเป็นมหมหันตภัยมีพายยุคหนักเกิดขึ้นทั่วไปทั้งป่าใหญ่และในมหานครต้นไม้ใหญ่น้อยในพระนครซึ่งมักขึ้นอยู่โดดเดี่ยวไม่เกาะกี่วพุ่งพากันก็ถอนรากล้มลงที่หน้านธธิ้นรุกขเทวดากลุ่มสบายก็พากันอพยพหนีตายเข้าป่า รีบหาญาที่น้องที่ตนแยกทางมาอีกครั้งโอ้ยโอ้โอ้ย,อย,อยพี่พี่พี่ไช่วยน้องๆด้วยต่อไปเนี้ยน้องๆอ่ะไม่คิดจะแยกไปไหนอีกแล้วโอ้ยพายุนี้รุนแรงเหรือเกินน้องไร้ซึ่งที่อยู่กันแล้วพี่เอย้ยช่วยน้องด้วยเถิดโอ้ยไม่มีที่จะอยู่แล้วมาเถิดน้องรักเรามาอยู่ด้วยกันเมื่อเจ้าเดือดร้อน พี่ย่อมช่วยเจ้าเสมอที่ผ่านมาก็ให้ถือเป็นบทเรียนต้นไม้แม้ต้นใหญ่เพียงใดแต่หากยืนอยู่เพียงต้นไม้ไร้ยยาติมิตรข้างเคียงก็ไม่ต่างอะไรกับเศษไม้พังๆเพียงท่อนเดียวหรอกเจ้ามาอยู่นี่ให้สบายเถิดที่นี่น่ะยังมีต้นไม้ให้พี่น้องอยู่อาศัยบำเพ็ญความดีอีกมากมายนักอันมูญาตินั้นน่ะนับแต่สี่คนนับว่ามากแม้ยิ่งกว่านั้นนับร้อยพันชื่อว่ามากมูน ตรูหมู่อมิตรจะกำจัดไม่ได้เลยนับแต่การในกลับนั้นแม้เวลาผ่านพ้นนานเท่าใดต้นไม้ใหญ่ก็ยังมีรุกขเทวดาสถิตยอยู่เสมอผู้ตัดไม้ทำลายป่าย่อมเสมือนทำลายที่สถิตอาศัยของเทวดาย่อมหาความเจริญไม่ได้พุทธกาลสมัยนั้นปวงเทพบุตรกำเนิดเป็นพุทธบริษัท หัวหน้ารุกเทวดาสวยพระชาติป็นพระพุทธเจา้า